สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Developer.Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหานะครับ เรื่องฟอนต์ใน Windows สิบ เพี้ยนนะครับ ตอนนี้มีฟอนต์ตัวนี้นะครับ สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Developer.Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหานะครับ เรื่องฟอนต์ใน Windows สิบ เพี้ยนนะครับ ตอนนี้มีฟอนต์ตัวนี้นะครับ สวัสดีอังสนานิวนะครับ เพี้ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาวิธีแก้กันนะครับ อันนี้เคสแรกของ Microsoft Word ครับ ส่วนไฟล์ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นไฟล์ AutoCAD นะครับ ก็เพี้ยนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ตัวนี้ก็ยังเพี้ยนอยู่นะครับ สาเหตุเกิดจาก Windows สิบ นะครับ อาจจะไม่มีฟอนต์ตัวนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ฟอนต์เพี้ยนได้นะครับ ซึ่งผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ คราวนี้ผมลองพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษก็พิมพ์ได้ปกตินะครับโอเคครับ แต่เรามาหาวิธีกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะหาวิธีแก้กันนะครับ ไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เลือกไปที่ Time and Language นะครับ ไปที่นี่นะครับ Language ครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ ภาษาเราเลือกภาษาไทยนะครับ เลือกที่ Option นะครับ นะครับ เรามาโหลดฟอนต์ตัวนี้นะครับ Basic นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องฟอนต์เพี้ยนได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ โหลดฟอนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าฟอนต์จะหายเพี้ยนหรือเปล่า เริ่มจาก Microsoft Word นะครับ ตอนนี้ฟอนต์หายเพี้ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อังสนานิว ครับ ต่อไปนะครับเป็นไฟล์ AutoCAD นะครับ ผมเซตไว้เป็นอังสนานิวนะครับ แล้วก็ ปรับคีย์บอร์ดให้เป็นพิมพ์ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการพิมพ์ภาษาไทยก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับ อังสนานิว ฟอนต์หายเพี้ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับให้กด Subscribe นะครับ กดแชร์ กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ